เห็นเพื่อนเป็นใหญ่ดีใจยิ่งนัก เพื่อนต้องยึดหลัก ประโยชน์ของปวงประชา ถ้าคิดปรองดองต้องช่วยพี่น้องร่วมรบออกมา อย่าลืมคนสั่งฆ่ารีบเอามันมาลงทัน ความยุติธรรม คือหลักแห่งการปรองดองอย่าเบี่ยงเบนตอบสนองตามคำเรียกร้องศัตรูเลยนั้น ถือดาบอาญาของปวงประชาไว้ปราบมารหากกลัวอำนาจเผด็จการแล้วชาติเรานั้นอยู่ได้อย่างไร ครับก็ ขอเชิญพิธีกร ขึ้นมาต่อเลยครับผม
ครับก็ขอเสียงปรบมือในช่วงแรกกับวงไฟเย็นครับ
ขอบคุณครับ
นะครับเรามาดูกันนะฮะพี่น้องครับวันนี้ก็มีแขกหลายๆท่านนะฮะที่มาถึงแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเจ๊ดารณีกิจบุญญาลัยครับ และพี่น้องครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมีทีมเพื่อนๆนะครับจากการชุมนุมของเราเมื่อครั้งที่แล้วพี่น้องก็เห็นใช่ไหมครับว่าพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงของเราได้ถูกจองจำติดคุกกันบ้างนะฮะ ทุพพลภาพกันบ้างพี่น้องครับวันนี้นะครับ เราจะมาฟังความในใจจากพวกเขานะครับว่าการที่อยู่ในคุกอยู่ในเรือนจำนั้นลำบากยากเข็ญขนาดไหนและเขา ไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างไรบ้างขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนนักโทษการเมืองครับ แล้วก็ขอเชิญพี่จอมนะฮะ ก็พูดคุยแล้วก็ซักถามกับนักโทษการเมืองเพื่อนๆของเราขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงครับพี่น้องครับ
ครับขอเชิญพี่เจียมทองมากนะครับกับน้องเปิ้ลนะครับที่ ถูกจำคุกในคดีข้อหาอะไรนะครับคุณเปิ้ลนะครับ
ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
โอเคครับผม ขอเชิญพี่เจียมขึ้นมาเลยครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอกราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง ที่ร่วมมาเรียกร้องประชาธิปไตยด้วยกันนะคะและก็สู้กันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ตัวเปิ้ลเองเนี่ยก็เพิ่งมีโอกาสที่จะได้ออกมาต่อสู้แล้วก็ออกมา อธิบายให้สังคมได้รับรู้ว่า ข่าวสารที่ได้รับกันนั้นมันเป็นความจริงอย่างไร เพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีโอกาสเลยที่จะได้ออกมา แก้ตัวหรือออกมาเรียกร้องสิทธิของตัวเองเพราะตลอดระยะเวลา เกือบสองปีได้ถูกจับกุมคุมขัง โดยที่ไม่ได้รับการประกันตัว ในข้อหา ร่วมกันปล้น ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ โดยใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้เจ้าพนักงาน ข้อหาร้ายแรงมาก และก็เป็นประเด็นที่เอาไปถกเถียงกันว่าเป็นพวกเผาบ้านเผาเมืองกันในสภาโจมตีพวกเราสารพัดนะคะ ความจริงเป็นอย่างไรวันนี้ ประชาชนชาวเสื้อแดงบางส่วนจะได้รับรู้ความจริงทั้งหมดวันนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามันไม่มีหน่วยงานไหนเลยออกมาแสดงความรับผิดชอบเพราะณเวลานี้ คดีนี้ได้ถูกตัดสินเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยกฟ้องหกนปช ข้อหาปล้นเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ความยุติธรรมยังมีอยู่บ้างนะคะความยุติธรรมยังมีอยู่บ้างเพราะอะไร เพราะไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่มายัดเยียดข้อกล่าวหาให้เรา เอาง่ายๆนะคะสำนวนแรกจากสถานีตำรวจ สำสำนวนแรกนะคะวันที่ถูกจับกุม ร่วมกันปล้น โดยใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนี่คือสำนวนแรกนะคะ หลังจากนั้นสามเดือนไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดเรา ดี เอส ไอ ค่ะกรมสอบสวนคดีพิเศษเอาไปทำคดี ร่วมกันปล้นโดยใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจ สำนวนคนละสำนวนเลยค่ะ เป็นข้อหาที่ร้ายแรงกว่าเดิมอีกและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน คือจะเอาผิดเราให้ได้อะยังไงคือต้องผิดอะ ตลอดระยะเวลาที่ถูก คุมขังพวกเราก็ต่อสู้โดย ให้การปฏิเสธมาตลอดแต่ตอนนั้นเป็นข่าวคึกโครมว่ากลุ่มเนี้ยเข้าไปปล้นเข้าไปเผาสารพัด แต่มีใครรู้บ้างในความเป็นจริงมันเป็นอย่างไร พวกเราถูกกล่าวหานะคะกล้าพูดได้ตอนนี้เลยว่าพวกเราถูกกล่าวหาเพราะเพราะพวกเราตัดสินเองหรือเปล่า จริงๆแล้วพวกเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรกันพวกเรามาเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยของพวกเราใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายศาลก็ยังยืนยันและพิจารณาว่าคดีนี้ จำเลยไม่ได้กระทำความผิดอะไรเลย ตามที่ถูกกล่าวหาไม่มีหลักฐานที่จะมาบ่งชี้ว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิด แต่ระยะเวลาอันยาวนานที่พวกเราถูกคุมขังอยู่ ทั้งหมดหนึ่งปีหกเดือนกับสิบสองวันโดยยื่นประกันตัวไปนับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ไม่ได้รับการประกันตัว ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนคะ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนทั้งทั้งที่ในของกลางเนี่ยสิบแปดรายการ เป็นโทรศัพท์มือถือซะสิบเอ็ดรายการ และโทรศัพท์มือถือแต่ละเครื่องราคาสูงสุด สองพัน กับ สามพัน บาท สี่ถึงห้า เครื่องเป็นโทรศัพท์มือถือ โมเดลหรือโทรศัพท์ตัวอย่าง ดูสิคะสิ่งที่พวกเราเข้าไปปล้นกันตามข้อกล่าวหามันคือสิ่งเหล่านี้เหรอในชั้นพิจารณาสอบสวนของศาลก็น่าจะพิเคราะห์พิจารณาได้แล้วว่าพวกเราเนี่ย เจตนาที่จะใช้อาวุธสงครามเนี่ยนะเข้าไปปล้นของพวกนี้มาเนี่ยนะมันคุ้มกันแล้วเหรอ ใช่ไหมคะ จริงๆไม่ต้องสืบอะไรด้วยดูดูจากหลักฐานข้อมูลคำฟ้องสองคำฟ้องนี่ก็ไม่ตรงกันแล้ว เพิ่มเข้ามาอีกเพิ่มเข้ามาอีก สุดท้ายนะคะระยะเวลาในการต่อสู้คดีของเราเนี่ยศาลก็ เราก็ยอมรับนะคะยอมรับกับคำให้การของเราว่าเราได้มาร่วมชุมนุมจริงแต่ต่างคนต่างมากันทุกคนไม่รู้จักกันให้ข้อมูลตามหลักความจริงเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ระยะเวลาหนึ่งปีหกเดือนสิบสองวันที่เราถูกคุมขังอยู่นั้น ศาล ก็ตัดสินโทษนะคะตัดสินโทษข้อหาฝ่าฝืนพระราช พระราชกำหนดอ่ะฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินที่ทุกคนเข้าใจกันนะคะว่า สุดท้ายตัดสินจำคุกพวกเราหกเดือน และอีกปีกว่านั้นน่ะ มันหมายความยังไงคะอีกปีกว่าที่พวกเราติดฟรีเหรอถ้าอย่างนั้นน่ะ ใครจะออกมารับผิดชอบตรงนี้ ตอนนี้ไม่เห็นมีใครเอาไปพูดในสภาเลยโอ้ยเนี่ย จับพวกมันขังกันขังฟรีศาลพิพากษามายกฟ้องในคดีที่กล่าวหา ยังไม่มีหน่วยงานไหนออกมารับผิดชอบเลยนะคะเนี่ย ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนคะ
ไปเที่ยวต่างประเทศก่อน
ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน เอาง่ายๆ ทุกคนทราบดีใช่ไหมคะว่าใครสั่งฆ่าประชาชนทราบไหมคะ อ่าฆ่ากี่ศพคะ เกือบหนึ่งร้อยศพใช่ไหมคะความผิดร้ายแรงไหม ร้ายแรงทำไมไม่จับมันไปขังไว้ก่อนล่ะใช่ไหมคะ โดยไม่ให้ได้รับการประกันตัวเนี่ยทำไมไม่จับมันไปขังไว้ก่อนเหมือนที่จับพวกเราเนี่ยไปขังเอาไว้ ใช่ไหมคะ จับพวกเราไปขังต้องเจ็ดคนแต่นี่เราขอแค่สองคนเท่านั้นนะคะสองคนนี้นะคะอยากให้ถูกจับไปดำเนินคดีแบบที่พวกเราเนี่ยจะผิดหรือไม่ผิดเราไม่รู้แหละ แต่ที่พวกเรารู้กันก็คือ ผิดแน่ๆ แต่ศาลจะพิจารณายังไงเราไม่รู้แต่ยังไงทำไมไม่เอาความยุติธรรมตรงเนี้ยพวกเราเนี่ยประชาชนอย่างเงี้ย เอามาเปรียบเทียบกันแล้วดำเนินการให้มันเหมือนเหมือนกัน ที่พวกเราออกมามา อธิบายให้ทุกคนเข้าใจเนี่ยนะคะว่าพวกเราคือผู้บริสุทธิ์แต่ต้องถูกคุมขัง โดยไม่ได้รับอิสรภาพ แล้วพวกเราไปถูกคุมขังเนี่ยไม่ใช่ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะ ไม่ได้ไปเล่นเครื่องเล่นข้างในนะคะ พวกเราโดนกระทำเยี่ยงนักโทษ ที่มีคดีร้ายแรง ถูกกดขี่ข่มเหงจิตใจสารพัด แล้วสภาพอย่างหนูอย่างเปิ้ลเนี่ยดูสิสภาพวันนั้นผมยาวถึงหลังเนี่ยนะ เข้าไปวันแรกอ่ะจะเจออะไรบ้างมีใครเคยรู้บ้างไหม เข้าไปทั้งๆที่เรารู้ว่าเราไม่ผิดอ่ะเราไม่ได้กระทำความผิดอะไรเลย ขอประกันตัวก็ไม่ให้เราประกันตัว ไปถึงเราก็โดนกระทำย่ำยีสารพัดเราต้องไปทำงานเหมือนนักโทษทั่วไป ความทุกข์ในจิตใจเนี่ยพวกเราก็ได้รับพอๆกันนะคะเหมือนเหมือนเราตายทั้งเป็นเหมือนกันนะคะ รัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้พวกเราก็จริงอยู่แต่ถามว่ามันเทียบกันได้ไหม ถ้าแลกกันได้เนี่ย ให้พวกคุณเข้าไปอยู่เหมือนที่เราเข้าไปอยู่กันน่ะมีใครเอาไหมแลกกับเงินจำนวนเนี้ยที่มาเยียวยาพวกเราเนี่ย ก็ถูกต้องไหมคะ ไม่มีใครเอาไม่มีใครต้องการ แค่วันเดียวเนี่ยมันก็ทุกข์ทรมานมากพออยู่แล้วนี่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีหกเดือนคิดดูสิคะ และตอนนี้ยังมีผู้ เพื่อนนักโทษการเมืองนะคะอีกหลายท่าน ที่ยังถูกคุมขังอยู่แล้วไม่ได้รับการประกันตัว หนึ่งในนั้นคือคดีวางเพลิง คดีวางเพลิงเนี่ยต่อสู้มาสองปีกว่าแล้วยังอยู่ในชั้นสืบสวนอยู่เลยยังไม่ไปถึงไหนเลยเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีก ความยุติธรรมก็คงจะมีอยู่นะคะในคดีนี้แล้วสุดท้ายนะคะเราก็จะได้รู้กันว่าความจริงมันเป็นอย่างไร ใครเป็นผู้กระทำแล้วใครเป็นผู้ถูกกระทำหน่วยงานไหนจะให้ความรับผิดชอบแล้วก็ดูแลเยียวยาพวกเรา ไม่ใช่แค่เยียวยาตัวเงินนะคะ ตัวเงินนะมันเปรียบเทียบอะไรเทียบกับที่สิ่งที่เราเสียไปมันไม่ได้เลย เราอยากให้มาดูและดูพูดถึงความเป็นจริงการแก้กฎหมายอะไรที่มันยุติธรรมสำหรับประชาชนสิทธิ์ที่ได้รับการประกันตัวทั้งๆที่ให้เราพวกออกมาต่อสู้คดี แล้วเรามายืนยันความบริสุทธิ์ของพวกเราดีกว่านะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ อยากให้รัฐบาลนะคะ ลงนาม ให้แม่น้องเกดนะคะไปฟ้องศาลโลกในเมื่อศาลไทยเขาปฏิบัติทำอะไรกันไม่ได้นะคะให้ศาลโลกเป็นผู้พิจารณาดีไหมคะ ความเป็นธรรม มันต้องปรากฏสักวันหนึ่งพวกเรารอกันมาได้หนึ่งปีหกเดือนนะคะพี่น้องทุกคนต้องรอทั้งๆที่พวกเราเจ็บช้ำน้ำใจเจ็บปวดทุกข์ทรมานจิตใจแต่พวกเราก็ยังออกมาต่อสู้นะคะสู้เพื่อสิ่งที่เราหมายมั่นเอาไว้ว่าเราต้องได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่เป็นของประชาชนค่ะ อันนี้ก็พี่เจียมนะคะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ถูกร่วมกับพวกเปิ้ลนะคะกับผู้ชายอีกหกเจ็ดคนข้อหาปล้นแม่ค้าขนมถ้วยคนหนึ่ง ดูสิคะยุติธรรมไหมผู้หญิงอย่างเงี้ยเอาใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้ดูสิคะ อ่าความรู้สึกของเธอนะคะว่าถูกอยู่ในเรือนจำนั้นมันมันเจ็บปวดขนาดไหนนะคะ แล้วระหว่างที่อยู่ในเรือนจำเธอต้องสูญเสียอะไรบ้างก็มันเทียบกับไม่ได้อะไรกันไม่ได้เลยนะคะกับสิ่งที่เธอสูญเสียไป แต่ตอนนี้การเยียวยาก็ยังไม่มีมติอะไรเป็นที่แน่นอนนะคะเกี่ยวกับผู้ถูกดำเนินคดี